ดังนั้นวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันเลยมีกรรมวิธีหลายวิธี เหตุใดแล้วมันจะมีกรรมวิธีหลายวิธี คือ อ่าสมมติว่า ยึด สามีภรรยายึดลูกยึดหลานยึดพ่อแม่พี่น้องยึดตำแหน่งลาภยศนี่คือยึดสิ่งที่อยู่นอกตัว ก็เพียรสอนว่า อย่าไปยึด ไปยึดแล้วมันเป็นทุกข์ให้ให้ให้ปล่อยวางความยึดเพราะไปยึดแล้วมันเป็นทุกข์ ไปยึดในสิ่งที่มันยึดไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่เที่ยง เพราะสามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่พี่น้องมันเป็นความไม่เที่ยงเขาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากหากไปยึดไว้จริงๆจังๆเนี่ยมันจะเป็นทุกข์จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เห็นว่ารักได้แต่อย่ายึด คือทำหน้าที่ต่อกัน ในฐานะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องแต่มันยึดไม่ได้เพราะว่ามันยึดไม่ได้เพราะอะไรก็มันยึดไม่ได้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันสิ่งที่มันยึดไม่ได้แต่เราจะยึดให้ได้ก็ต้องเป็นทุกข์แน่นอนเพราะว่าเกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วเจ็บตายแล้วก็ต้องพลัดพรากแต่เราจะต้องไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ให้พลัดพรากต่อกันมันจะให้มีแต่ความถูกใจพูดถูกใจทำอะไรก็ถูกใจกันตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เพราะมันยึดเขาอย่างเนี้ยความทุกข์ก็ต้องมีแน่นอน นั้นเมื่อเห็นสัจธรรมความจริงเนี้ยบอกอย่าไปยึดอย่าไปยึดรักได้แต่อย่ายึด แต่ยึดแล้วมันเป็นทุกข์เพราะว่ามันยึดไม่ได้แต่เราไปยึดว่าเขาต้องพูดเพราะตลอดพูดหวานตลอดเอาใจเราตลอดแล้วมันจะได้ไหมล่ะเพราะมันของไม่เที่ยงเดี๋ยวหวานมั่งไม่หวานมั่งมีอารมณ์มันของขึ้นมั่ง มันก็ แต่ถ้าเราจะจะต้องให้เขาดีตลอดพูดเพราะตลอดพูดหวานตลอดเอาใจตลอดแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราเนี่ยฝืนธรรมชาติเราต้องทุกข์ตายแล้วอย่างเงี้ย เวลาถึงคราวจะเป็นจะตายเขาเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่เรารักเข้า ไอ ซี ยู แล้ว เราก็จะเป็นจะตายได้ได้เลย ก็ของมันเป็นทุกคนเนี่ย ทุกครอบครัวเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แน่ ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก ใครเราจะหนีพ้น ก็เห็นความธรรมความจริงอย่างเงี้ย มันก็เลยถ่ายถอนความหลงยึดถือภายนอก ค่อยๆเข้ามา พอมันถ่ายถอนความหลงยึดถือภายนอกเสร็จ มันก็มายึดร่างกายตัวเองอีกไม่ยึดใครแล้ว แต่เป็นห่วงว่ากลัวเราจะตัวเราเนี่ยจะแก่จะเจ็บจะตายจะเป็นนู่นจะเป็นนี่ยึดร่างกายกลัวจะเป็นนู่นเป็นนี่เจ็บไข้ได้ป่วยกลัวจะตาย ก็เป็นห่วงกังวลไปหมดเนี่ย ก็ สอนให้เห็นสัจธรรมความจริงว่าโอ้ยมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีเหรอคนเนี่ย มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย โรคอะมันมีก็สามชนิดคือ บางโรคมัน ไม่รักษามันก็หายเองบางโรครักษาถึงจะหายไม่รักษาไม่หายบางโรครักษายังไงก็ตายแง่แง่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเมื่อยังไงอ่ะเมื่อต้องตายรักษาได้ที่สุดก็ต้องตายเหมือนกัน ไม่มีใครหรอกจะอยู่ค้ำฟ้าเรารู้จะไม่ตายคนอื่นก็ตายมาเยอะแล้ว เออถ้ามันยอมรับความจริงอันนี้ไม่ได้มันก็ทุกข์ตายแล้วพอหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งแล้วสุดท้าย เป็นบ้าสติแตกเราเห็นมาแล้วหลายคนก็อ่ะเออมันยึดไม่ได้จริงๆนี่หว่า ก็เอาค่อยๆละไปอีก ละภายนอกตัวละร่างกาย ไม่ไม่ห่วงใยมันต้องตายแง่แง่ต้องตายแง่แง่ตายแน่แน่ตายแง่แง่ตายแน่แน่เอาละไปอีกเอาตอนนี้ ไม่ เห็นว่าภายนอกก็ยึดไม่ได้ สามีภรรยา ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องยึดไม่ได้เพราะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงต้องยึดมากต้องทุกข์มากเพราะว่า มันต้องพลดพลาดจากกันไป ก็ยอมรับในสัจธรรมความจริงนี้ค่อยๆยอมรับไปเรื่อยๆโดยการพิจารณาเห็นความจริงมาถึงร่างกายเอ้าก็ค่อยๆพิจารณาเห็นความจริงว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปเรื่อยๆพลัดพรากไปที่สุดก็ต้องพลัดพรากตายแตกดับไปก็ค่อยเห็นความจริงอ้าวตอนนี้มายึดข้างนอกมายึดร่างกายอ้าวมายึดจิตอีก ยึดจิตยึดอาการของจิตอีก จะเห็นว่ามันค่อยๆถอยร่นเข้ามาหาตัวเองนะคือมาละจากนอกตัวเองแล้วมายึดร่างกายตัวเอง แล้วอ่าพอบอกว่ามันอนิจจังทุกขังอนัตตา อ้าวมายึดจิตตอนนี้ยึดจิตใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เอาจิตก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเดี๋ยวจิตมันก็ดีจิตมันก็ไม่ดีจิตมันดีจิตจิตไม่ดี อยากจะให้จิตมันดีๆไอ้จิตไม่ดีไม่มีอยากจะให้มันโปร่งโล่งเบาสบายว่างดีใจทั้งวันอึกอัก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 ดีใจทั้งวันหัวเราะอึกอักอึกอักทั้งวันมันจะเป็นไปได้ไหม ก็บอกว่าจิตมันก็ไม่เที่ยงมันก็ดีใจบ้างเสียใจบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง ผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติธรรมดา ใครบ้างจะบังคับให้จิตมันดีอย่างเดียวได้ เพราะจิตมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ต้องดีบ้างไม่ดีบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติปกติธรรมดามันเป็นอย่างนี้ มันจะบังคับให้จิตมันดีอย่างเดียวถูกใจอย่างเดียวจะเป็นไปได้ไง มันไม่ได้หรอกมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เออเมื่อพิจารณาเห็นความจริงแบบนี้เออจิตมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันก็จะไปฝากสีฝากไข้ไว้กับจิตก็ไม่ได้เว้ย มันก็เดี๋ยวดีบ้างไม่ดีบ้าง เดี๋ยวอารมณ์ดีอารมณ์ร้าย เดี๋ยวก็ของขึ้น โอ้ไม่ได้เรื่องเลย อย่างเนี้ยพอเราเห็นว่าจิตเนี่ยมันก็ไปฝากผีฝากไข้กับมันไม่ได้ถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ยแต่ทำความจริงเนี่ยเราก็ไม่เอาตัวเราเนี่ยไปยึดฝากผีฝากไข้กับคนนั้นคนนี้ฝากไว้กับอารมณ์ของเขาถ้าเราไปฝากไว้กับคนนั้นคนนี้ไปฝากไว้กับอารมณ์ของเขาวันใดสามีของขึ้นเราก็เสียใจวันใดสามีเอาปลอกเอาใจก็ดีใจหัวเราะกัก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 วันไหนสามีโมโหหน่อยลูกเต้าไม่เอาใจขัดใจหน่อยก็โอ้ยสติแตกเพราะอะไรเราไปฝากไว้กับเขาเราไปฝากไว้ของไม่เที่ยงมันก็ขึ้นลงไปตามของไม่เที่ยงอะสิพออารมณ์ก็ไม่เที่ยงอารมณ์เราก็แปรปรวนไปตามความไม่เที่ยงวันนี้ทำไมเธอของขึ้นอีกแล้วอ้าวก็เธอเนี่ยก็ของขึ้นเหมือนกัน เออเราจะให้เขาไม่ของขึ้นอย่างเดียวมันจะเป็นไปได้ไงเพราะเราบางทีเราก็ของขึ้นใช่ไหมเนี่ย ก็เหมือนกันเนี่ยเราไปฝากไว้กับสิ่งที่มันไม่เที่ยง พอเขาอารมณ์ไม่ดีเราก็อารมณ์ไม่ดีพอเขามีความทุกข์เราก็มีความทุกข์พอเขามีความสุขเราก็มีความสุขมันไปฝากไว้ของไม่เที่ยงมันต้องทุกข์แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ขึ้นขึ้นลงไปตามอารมณ์ของคน ไปตามอารมณ์ของเขาถ้าอยู่ด้วยกันนะรักกันงมงายกันแบบนี้ก็มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเนี่ย เพราะว่ามันไม่เห็นหรอกไม่มองเห็นสัจธรรมความจริงหรอกว่าเวลามันมันรักกันมันหัวทิ่มหัวตำเขาเรียกอะไรเหมือนคนตาบอด เวลารักกันเหมือนคนตาบอดเลยมันมองไม่เห็นเลยว่า ความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เห็นนี่ไปผูกกับเขาอย่างเดียวแต่เนี้ยพอพอเขาจะเป็นจะตายอ่ะเราก็จะเป็นจะตายไปตามเขาเลยพอเราเข้าใจสัจธรรมความจริงของตัวเราอ่ะเราก็เข้าใจสัจธรรมความจริงของตัวเขา ว่าเออในจิตใจเราก็ไม่เห็นมันเที่ยงเลยวะไม่มีอะไรที่เที่ยงสักอย่างนึงเราจะให้จิตใจเราดีตลอดเวลามันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้แล้ว อย่างที่หนูเนี่ยนี่น่าบอกว่าเวทนาทำไงเราละเวทนาก็จะละได้ก็เห็นเวทนาเนี่ยมันไม่จริงไงเวทนาเนี่ยเดี๋ยวก็สุขบ้างทุกข์บ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอาการของจิตเนี่ยที่เป็นเวทนาเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้างสลับไปสลับมาเห็นว่ามันไม่เที่ยงยึดไม่ได้ก็เลยปล่อยวางมันปล่อยวางคือเลิกยึดมันที่จะให้มันเที่ยง เพราะว่าเห็นว่ายึดมันไม่ได้เลยฝากผีฝากไข้ไว้กับมันไม่ได้มันไม่เที่ยงนะจิตใจเนี่ย ก็ปล่อยวางจิตอ่านี่ก็ละเข้ามาแล้วจากภายนอก ร่างกายละเข้ามาละร่างกายอีกปล่อยวางร่างกายไม่ยึดถือร่างกายละจิตอีกไม่ยึดถือจิตไม่ยึดถือจิตเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย ตอนนี้ก็ ผู้ปฏิบัติก็เข้ามาจนถึงนี่แล้วนะ สุดท้ายมาถึงไงอ่ะไม่ยึดถืออะไรเราไม่ยึดถืออะไรแล้วตอนนี้เราก็ไม่อะไรกับอะไรเราเราไม่ยึดถืออะไรทั้งสิ้น เราไม่ยึดถืออะไรทั้งสิ้น เราไม่ยึดถืออะไรทั้งสิ้นเราไม่อะไรกับอะไรทั้งสิ้นแต่กลับทุกข์มากเลยทุกข์มากเลย เพราะพยายามเนี่ย ที่จะให้เราไม่ยึดถืออะไรให้เราไม่อะไรกับอะไร เราจะไม่ยึดถืออะไรแล้วต่อไปนี้ไม่ว่าภายนอกร่างกายร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะดีไม่ดีเราจะไม่ยึดถือเราจะไม่อะไรกับอะไรต่อไปเราจะไม่อะไรกับใครต่อไปแต่พวกเนี้ยต้องกินยาระงับประสาทตลอด ไอ้พวกที่ไม่อะไรกับอะไรเนี่ยบางทีต้องเข้าโรงพยาบาลประสาท รู้ว่าเขายึดอะไรอยู่ เออยึดตัวเราเห็นไหมนี่เริ่มฉลาดแล้วเห็นไหมเริ่มฉลาดแล้วเห็นไหมเห็นไหมยึดตัวเราเห็นไหมเห็นไหมยึดจิตใจของเรายึดตัวเราว่าไม่ยึดอะไรไม่ยึดอะไรแต่ไอเนี้ยหนักเลยอาการหนัก อาการหนัก ยึดเราไว้นี่อาการหนักเลยยึดตัวยึดเราไม่อะไรกับอะไรไว้กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปหลายคนแล้วปิดประตูห้องไม่อะไรกับอะไรไม่ออกจากห้องร้องไห้สามวันสี่วันสี่วันสี่คืนร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนนอนร้องไห้จิตซึมเศร้า เป็นเยอะแยะมากเลยซึมเศร้าพวกโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะเนี่ยมันไม่อะไรกับอะไรไม่อะไรกับใครแต่มันอะไรกับอะไรกับตัวเราจิตใจของเรา กลายเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากเลยแบบนี้เข้าโรงพยาบาลกันเยอะแยะหมดเนี่ยอ่าตอนนี้ก็ นี่คือเป็นพวกปฏิบัติแต่ทางเดินของพวกปฏิบัติก็มารู้เท่าทันอีกทีว่าโอ้ยไม่ยึดอะไรแล้วแต่มันยังยึดตัวเรายึดจิตใจของเรา พยายามจะให้เราเนี่ยไม่ยึดอะไร ไอ้พยายามจะไม่ให้เรายึดอะไรนี่เนี่ยมันกลายเป็นหนักหนาสาหัสเลยเพราะว่าไปยึดคนนู้นบ้างยังเปลี่ยนที่ยึดไปเรื่อย ยึดคนนั้นบ้างยึดคนนี้บ้างยึดอารมณ์คนนั้นบ้างยึดอารมณ์คนนี้บ้างยึดอารมณ์ของเราบ้างมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะแต่ที่เราบอกว่า ยึดจิตใจของเราให้ไม่ยึดอะไรยึดตัวเราไม่ให้ยึดอะไรอันนี้มันยึดถาวรเลย มันไม่เปลี่ยนไปตามอาการที่ยึดเลย อันนี้มันเลยต้องเข้าโรงพยาบาลประสาทจนกระทั่งมาเห็นว่าเอ้ามันยังยึดตัวเรายึดจิตใจของเรานี่ว่าอยากไม่ให้ยึดอะไร พยายามจะไม่ให้ยึดกับอะไรพยายามไม่ให้อะไรกับอะไรอ๋อมันก็รู้เท่าทันแล้วก็ เออก็ละอีกละความที่พยายามจะไม่ให้ยึดอะไร ละอยากให้จิตดีคือละอยากพยายามไม่สิ้นยึด ไอ้ความพยายามอยากให้อยากให้สิ้นยึดอยากให้พ้นทุกข์เนี่ยมันคือยึด หรือว่าอยากนิพพานนั่นแหละก็คืออันเดียวกัน แต่เดียวมันคือยึด เออก็เลยพอรู้เท่าทันว่าโอ้มันจะยึดได้ว่า แม้ยึดนิพพานยึดอยากให้ไม่ยึดมันก็ยังยึดโอ้โหอันนี้อาการหนักหนาสาหัสกว่าพวกมันยึดคนนั้นยึดคนนี้พอมันยึดคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเขาเอาใจหน่อยเขาฉอเลาะหน่อยปะเลาะหน่อยก็หายก็ก็ดีใจแล้ว แต่ไอ้ยึดตัวเราไม่ให้ยึดเนี่ยมันกลายเป็นโรคซึมเศร้าติดจิตเลย เอาก็ละไป ละการที่พยายามจะรักษาใจ รักษาตัวเรารักษาให้ทำมันได้รู้เฉยๆรู้เออเออรู้นิ่งๆให้ไม่ยึดอะไรอันนี้มันก็เออปล่อยวางไปเห็นว่าไอ้พวกอันเนี้ยมันมันมันทำให้เป็นทุกข์ มันไม่ได้พ้นทุกข์ก็ละไอ้ผู้ที่จะมายึดไปซะ ละไอ้ผู้ที่มายึดเลยนะละไอ้ผู้ปล่อยวางนั่นแหละละไอ้ผู้ที่มายึดนั่นแหละละตัวมันไปด้วยถ้าไม่ละตัวมันไปอ่ะเดี๋ยวมันไปรักษาตัวมันทุกข์ตายต้องไปเข้าโรงพยาบาล เออแต่เนี้ยมันก็สิ้นตัวตนของผู้ยึดเลย พอสิ้นตัวตนของผู้ยึด ไม่ยึดแม้แต่ตัวมันผู้ไม่ยึด มันก็เลยไม่มีผู้ไปยึดอะไรเป็นทุกข์ เนี่ยไม่ยึดอะไรไม่มีตัวตนไปยึดอะไรเป็นทุกข์มันก็เลยไม่มีกิเลสเพราะว่าถ้าไม่ยึดมีตัวตนไปยึดมันก็เป็นกิเลสเป็นความทุกข์ไม่มีตัวตนไปยึดอะไรก็ไม่มีกิเลสและความทุกข์มันมีกิเลสและความทุกข์ก็เพราะมีมันมันยึดถือเป็นตัวเป็นตนว่ามีตัวเราเนี่ยต้องไปยึด แม้แต่ตัวเราเนี่ยยึดความไม่ยึด หรือพยายามจะยึดรักษาให้ไม่มีตัวเราไว้ว่าเราไม่มีตัวเราตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าก็เราไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนของเราเราไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนของเราพยายามท่องไว้ให้เราว่าไม่มีตัวตนแต่มันยึดความไม่มีตัวตนไว้ไอ้พวกเนี้ยต้องไปกินยาระงับประสาทหลายคนแล้ว มันปฏิบัติผิด ทีนี้การปฏิบัติก็คือ ละจากภายนอกเข้ามา จนถึงเข้ามาถึงภายในสุดท้ายละตัวมันเองไอ้ผู้ที่ละเขาเนี่ย ไอ้ผู้ที่ปล่อยวางเขาเนี่ย สุดท้ายต้องปล่อยวางตัวผู้ปล่อยวาง ปล่อยวางตัวผู้ที่ไม่ยึดถือ จึงพ้นทุกข์ได้แท้จริง อันเนี้ย ถ้าพูดอย่างนี้ อ้าว แล้ว ทำไมต้องสอนว่า ให้ละให้ปล่อยให้วางให้ละมาเรื่อยๆจากภายนอกเข้ามาถึงภายในสุดท้ายก็ ยังต้องมาปล่อยวางผู้ปล่อยวางยังต้องมาปล่อยวางผู้ที่ที่ไม่ยึดถืออีก แล้ว อย่างนั้นก็บอกไว้ทันทีเดียวเลยว่า เอ้ยไม่ยึดถืออะไรเลยไม่ ทุกอย่างไม่ยึดไม่มีผู้ยึดถือสักอย่างเดียว พุทธพ้นทุกข์เลยไม่ขึ้นตรงนี้ไปเลย ถ้าขึ้นต้นปุ๊บ เฮ้ยไม่มีเลย ไม่มีผู้ไปยึดถืออะไรมันก็ไม่ทุกข์แล้ว ถ้ามีผู้ไปยึดถือมันก็ต้องทุกข์ไม่มีผู้ยึดถือก็ไม่ทุกข์เอาก็ขึ้นตรงนี้เลยก็จบเลยถ้าอย่างนั้นกลับบ้านไม่ต้องคุยกัน <laughs> จบแล้ว ไม่มีผู้ยึดถือแล้วจะมาฟังอะไร ก็จบเลยอย่างเงี้ยง่ายมากเลยแต่ถามว่าเป็นได้จริงไหมอ่ะเป็นได้จริงก็จริงเลย ถ้าไม่มีผู้ยึดถือมันก็พ้นทุกข์ไปเลย <laughs> เห็นไหมเพราะฉะนั้น ก็มันเป็นตัวถ้าไม่มียึดผู้ยึดถือก็มีตัวตนไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีอวิชชาถ้ามีผู้ยึดถือมันก็มีอวิชชามีกิเลสมีตัณหา มีความทุกข์ไม่มีผู้ยึดถือก็มีไม่มีอวิชชาไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีผู้ทุกข์มันก็แค่เนี้ย สุดท้ายเนี่ยทำพุทธแทบตายเลยมันจบแค่นี้เองสิ้นผู้ยึดถือแล้วมาฟังทำไม ก็แค่นั้นเองอ่ะ มันไม่มีตัวตนของผู้ที่ยึดถือได้เพราะไอ้ผู้ยึดถือได้มันก็ยึดถือตัวมันเองไม่ได้เพราะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลยอ๋อแล้วจะทำอะไรเพื่ออะไรจะพยายามทำอะไรเป็นอะไร จะพยายามทำให้เราได้อะไรแล้วเป็นอะไร จะพยายามได้ทำให้เราอ่ะไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรจะพยายามให้เราไม่ยึดถืออะไรหรือพยายามให้เรามาเป็นอะไรหรือพยายามให้เราไม่ยึดถืออะไรก็ไอ้ความเป็นเราเป็นเรามันเป็นยึดถือหมดอ่ะ ถ้าสิ้นความยึดถือแล้วมึงไม่ต้องพูดถึงกันนี่ไม่ต้องมีกรรมวิธีในการปฏิบัติอันนั้นคือธรรมแท้ ถ้าอย่างนั้นนะทำไมต้องมีกรรมวิธี ในการปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ สอนให้มีไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิให้มาก นั่งสมาธิให้มากรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดพุทโธพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือยุบหนอพองหนอหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะกำหนดอะไร ทำให้มาก เพื่อใจอ่ะมันมีสมาธิเอามีมีสมาธิเสร็จเราไปพิจารณา ร่างกายตนและร่างกายคนอื่นเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายเน่าเปื่อยผุพัง สลายกลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุกลับคืนสู่ธาตุตามธรรมชาติหมด ไม่เหลือตัวเหลือตนให้ยึดมั่นถือมั่นได้ อ้าวมันจะได้สิ้นยึดถือทั้งตัวเราและคนอื่น พอสิ้นเห็นสัจธรรมความจริงพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆเห็นสัจธรรมความจริงนี้แล้ว ก็อ้าว ไม่ยึดถือกายเราและกายคนอื่นแล้วเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องแก่แก่เจ็บตายเน่าเปื่อยผุพังขึ้นอืดเน่าไปหมดเลย แล้วไฟเผาก็ไปขี้เถ้าธุลีไปลอยอังคารหมดไม่เหลือหรอ มาจากดินกลับคืนสู่ดิน มาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำมาจากลมกลับคืนสู่ลมมาจากไฟกลับคืนสู่ไฟมาจากอากาศคือความว่างเปล่ากลับคืนสู่อากาศมาจากธาตุรู้ซึ่งไม่ปรากฏอะไรกลับคืนสู่ธาตุรู้ตามธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรไม่เหลือตัวเหลือตนก็สิ้นความยึดมั่นถือมั่นร่างกายตนเองและร่างกายคนอื่น ก็บรรลุโสดาบันสิ้นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปศีลตปมาส สิ้นสังโยชน์สาม อ้าวมันก็ยึดถือจิตเป็นตัวเป็นตนอีกไม่ยึดถือกายก็เห็นเพียงเมื่อไม่ยึดถือร่างกายเสร็จแล้วมันก็เห็นจิตเกิดดับเกิดดับเหมือนแสงหิ่งห้อยเหมือนฟ้าแลบเหมือนต่อมน้ำเหมือนพยับแดดเอาจิตก็ไม่มีตัวตนจิตก็ไม่มีตัวตนจิตไม่มีตัวตนแค่นั้นแหละมันสิ้นยึดถือจิตอีกก็บรรลุไปถึงนู่นเนี่ยสกทาคามีอนาคามีเลยแล้วก็สุดท้ายก็ยังยึดถือผู้รู้อีกผู้ที่รู้ว่ากายและจิตไม่มีตัวตนในยึดถือได้แล้วก็ยึดถือผู้รู้ไว้ผู้รู้สัจธรรมความจริงนั้นอ้าวสุดท้ายก็เห็นว่าผู้ที่ยึดถือผู้รู้ไว้รักษาผู้รู้สัจธรรมความจริงนั้นไว้มันยังไม่พบมันไม่ใช่สัจธรรมความจริงเพราะมันยังมีผู้ยึดถือให้เป็นทุกข์อีกก็ รู้เท่าทันและปล่อยวางความยึดถือผู้รู้ อีกทีหนึ่งไม่มีใครยึดถือแม้แต่ความรู้มีแต่ความรู้แจ้งแต่ผู้ยึดถือไม่มีก็พ้นทุกข์ไป นั้น กรรมวิธีที่หลายสำนักสร้างมา ก็มาพบจุดจบที่สิ้นตัวตน สิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเราและเอาไปยึดถือสิ่งอื่นอีกให้เป็นทุกข์ สิ้นยึดถือตัวตน ตัวเราให้เป็นทุกข์และสิ้นยึดถือผู้อื่นให้เป็นทุกข์สิ่งอื่นให้เป็นทุกข์กรรมวิธีทั้งหมด ในโลกนี้สร้างมาเพื่อ ถึงที่สุด อันเดียวกันถ้าท่านเข้าใจสัจธรรมความจริงเงี้ยทางใดอ่ะท่านชอบใจเลือกเดินเอาเลยท่านชอบใจครูบาอาจารย์ไหนชอบใจสำนักไหนชอบใจธรรมของใครท่านเลือกเดินทางเอาเลยแต่สุดท้ายเนี่ยท่านต้องจำไว้ว่า ไม่ได้เดินทางเพื่อยึดถือนะ ทางทุกทางที่มีมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อถึงสัจธรรมความจริงว่าไม่มีอะไรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง ต้องมาจบลงที่เดียวกันเหมือนดั่งแม่น้ำทุกสาย ไหลลงทะเลท่านจะเลือกเดินทางสายไหนก็ได้แต่สุดท้ายก็มารวมลงทะเลที่เดียวกัน คือสิ้นความยึดมั่นถือมั่น สิ้นตัวตนเมื่อสิ้นยึดถือเป็นตัวเป็นตน ก็สิ้นตัวตนที่ไปยึดมั่นถือมั่นให้เป็นกิเลสและความทุกข์ สุดท้ายมาจบที่เดียวกันถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่เข้าใจ แผนที่รวมเนี่ย ไม่เข้าใจภาพรวมแผนที่รวม ท่านจะปฏิบัติมั่วมากเลย ท่านปฏิบัติมั่วมากเลย ท่านก็ทำเอาของท่านเลยของใครของมัน แต่ถามว่าแล้วท่านทำแบบนี้จะไปจบยังไงไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย ทำไปอย่างนั้นเอง แต่ไม่รู้เรื่องเลย แต่คิดว่าเดี๋ยวทำไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปได้อะไร ไอ้ถ้าเราจะไปได้อะไรมันเริ่มผิดทางแล้วมันมันมันผิดทางของอริยมรรคแล้ว ถ้าทำไปแล้วเราจะได้อะไรอ่ะเราจะไปเป็นอะไร ไอ้อย่างเนี้ยมันผิดทางของอริยมรรคแล้วมันไม่ใช่อริยมรรคอริยผลเพราะทางอริยมรรคอริยผลเนี่ยคือ ทางที่สิ้นตัวตนสิ้นผู้ยึดถือ แต่เราปฏิบัติเริ่มต้นก็ยึดถือเลยอ่ะ จะไปเอาไปได้ไปเป็น มีฤทธิ์เดชอภิญญาตาทิพย์หูทิพย์รู้อดีตรู้อนาคตมีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศแปลงกายถอดจิตไปเที่ยวนรกสวรรค์ รู้นั่นรู้นั่นเห็นแสงสีเห็นเทพนิมิตอะไรต่างๆไอ้เนี่ยแล้วมันผิดทางพระนิพพาน ผิดทางของอริยมรรคอริยผล มันเดินในทางของกิเลสตัณหา เดินในทางของฤาษีชีไพรไม่ใช่ทางของพุทธเจ้า ไม่ได้ทางของความพ้นทุกข์ แต่เดินในทางของกิเลสตัณหาจะเอาฤทธิเดชอภิญญา เอาไปเล่นกันเอาไปดูทำนายทายทักดูเนื้อคู่ดูดูหวยดูหุ้น เอาไปดูนู่นดูนี่ทำนายทายทักกัน ไอ้อย่างนั้นมันเป็นทางของกิเลสตัณหาไม่ใช่ทางของพระนิพพาน ดังนั้นน่ะคำสอนของเรามันจึงถูกใจคนบ้างไม่ถูกใจคนบ้าง ถูกใจคนนั้นไม่ถูกใจคนนี้ มันก็อยู่ที่ว่าเขาพอใจอะไร ถ้าเขาพอใจในทางของกิเลสตัณหามันย่อมไม่ถูกใจเขาแต่เขาปฏิบัติเพื่อสิ้นความพอใจความไม่พอใจ โอ้อันนี้มันก็เป็นไปตามธรรม ปฏิบัติเพื่อสิ้นความพอใจความไม่พอใจแต่ถ้าเขาปฏิบัติตามความพอใจอันนี้เป็นทางกิเลสตัณหาของตัวเอง ไม่ใช่ทางของพุทธเจ้า ดังนั้นท่านเลือกเอาเลย ท่านจะปฏิบัติทางไหนชอบใจธรรมของใครท่านเลือกเอา แม้แต่ท่านทำบุญให้ทาน อยากจะร่ำรวย อยากจะไปสวรรค์อยากจะเป็นนางฟ้าสวยๆมันก็ยังเป็นทางของกิเลสตัณหาอยู่ดี ต่อให้ท่านไปเป็นความร่ำรวยมหาเศรษฐีเป็นจอมจักรพรรดิ ไปเป็นเทพเทวดานางฟ้าที่ถูกก็ตายเหมือนกันตายแล้วแม้แต่เทพเทวดาทุกชั้นจนถึงพรหมโลกนู่นตายแล้วก็ไปตกนรกได้ เทวดาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากเป็นเทวดาแล้วเทวดาตายแล้วยังไปตกนรกอีก อย่างเทวดาที่ชื่ออุณหิตเนี่ย ตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปโปรดโยมมารดาที่สวรรคตไปแล้วเนี่ย บนสวรรค์ มีเทวดาองค์หนึ่งเนี่ยเพื่อนบอกว่า เจ้าถึงคราวที่จะสิ้นอายุขัยแล้ว เมื่อเจ้าตายจากภพนี้แล้วเนี่ยเจ้าจะพบเทวดาแล้วเจ้าจะไปตกนรก ขุมนี้ขุมนี้ นานกี่หมื่นปีไม่รู้กี่แสนปีจะไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อพ้นจากขุมนรกเจ้าจะต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก หลายประเภท พ้นจากสัตว์เดรัจฉานประเภทอีกหลายประเภทจะต้องมาเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะมากมายเลย โอ้โห เทวดาที่จะที่จะถึงแก่ความตาย โอ้ยกลัวมากเลยเพราะว่าจะต้องไปตกนรกยาวนานเพราะจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกหลายประเภท อ้อนวอนเพื่อนว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีเพื่อนก็เลยบอกว่าตอนนี้พุทธเจ้าขึ้นมาโปรดโยมพระมารดาบนสวรรค์ ไปขอความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เลยไปไปขอความช่วยเหลืออ้อนวอนกับพุทธเจ้า แล้วจะมีบทสวดที่ว่าบทสวดอุณหิตอวิทโยเนี่ย บทสวดต่ออายุอะไรเนี่ย แต่ความจริงอ่ะ เราว่าบทสวดต่ออายุมันไปสวดแล้วมันจะต่ออายุได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เราว่าพุทธเจ้าคงสอนทำอะไรให้เข้าใจธรรมสัจธรรมความจริงแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรม มันก็เลยยังไม่ถึงแก่ความตายได้ด้วยฉันทะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อิทธิบาทสี่มันต่ออายุได้เนี่ยด้วยอำนาจแห่งธรรม ไม่น่าจะเป็นคำสวดแล้วทำให้ต่ออายุได้แล้วว่านะ แต่เพื่อจะบอกว่าเทวดาก็ตกนรกได้ แล้วมีโยมอยู่คนหนึ่งเนี่ยอยากเป็นนางฟ้าเราก็อยู่ใกล้เรานี่แน่เราก็สอนพยายามบอกว่า เอาฟังธรรมฟังธรรมฟังฟังธรรมนะบ้างไม่สนใจอ่ะ หน้าตาสวยเนี่ย แต่อยากเป็นนางฟ้าอยู่นั่นแหละไม่เอาไม่เอา อยากจะเกิดเป็นนางฟ้าไม่อยากพ้นทุกข์ เราพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ต่อมาเดี๋ยวมีโยมโทรศัพท์มาแล้วว่าอาจารย์จำคนนี้ได้ไหมจำได้ผูกคอตายไปแล้วอาจารย์ ผูกคอตายไปแล้วเนี่ย เห็นไหม อยากเป็นนางฟ้าสวยๆผูกคอตายแล้วไปไหนผูกคอตายก็ไปตกนรกนู่นนะเวจีอะไรนู่น อยากเป็นนางฟ้าอะไร โอ้ย มันเป็นไปตามการปฏิบัติการคิดการปรุงแต่งเป็นไปตามกิเลสตนหมดเลย มันไม่เป็นไปตามสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติอยากให้เราเป็นอย่างนั้นปฏิบัติอยากให้เราเป็นอย่างนี้ปฏิบัติอยากให้เราไม่ยึดถือ ปฏิบัติอยากให้เราปล่อยวาง เราปล่อยวางลูกปล่อยวางผัวปล่อยวางคนนั้นปล่อยคนนี้แต่เราไม่ได้ปล่อยวางตัวเราเห็นไหม เราไม่ได้ปล่อยวางความเป็นตัวเรา แต่เราถามว่าทำยังไงเราจะปล่อยวางลูกปล่อยวางผัว ถ้าเราปล่อยวางความเป็นตัวเราเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเราไปยึดลูกยึดผัวหรอกลูกผัวมันก็อยู่อย่างนั้นแน่ ต่อให้เราเนี่ย พยายามทำความรู้สึกปล่อยวางลูกปล่อยวางผัว แต่เราไม่ปล่อยวางตัวเราเดี๋ยวเราก็ไปยึดเขาอีกเราไม่มีคนนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปมีคนใหม่ ไม่สิ้นสุดหรอกมันสิ้นสุดต้องสิ้นสุดที่ตัวเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเรามันก็จะไม่มีตัวเราไปยึดถือเขาแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่ใจเราไม่ทุกข์ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่า ไม่มีตัวจิตตัวใจไปยึดถือเขาแล้วเขาจะเป็นจะตายเขาก็อยู่เขาอย่างนั้นแน่ลูกผัวก็ยังอยู่นั่นแน่สามีภรรยาอะไรก็เอ้ยยังอยู่อย่างนั้นแน่ แต่ไม่มีใจไม่มีตัวตนไปยึดถือเขาเป็นทุกข์แค่นั้นแน่มันแค่นี้เองถ้ามีผู้ไปยึดมันก็เป็นทุกข์ไม่มีผู้ยึดมันก็ไม่ทุกข์สัจธรรมความจริงก็มีแค่นี้แน่